ศึกมวยชิงแชมป์โลก 4 สถาบัน รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ ซึ่งจะมีการชกในวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการชิงแชมป์โลกระหว่างนาโอยะ อิโนะอุเอะ เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 2 สถาบัน WBC WBO 122 ปอนด์ สถิติการชก 25 ครั้งยังไม่แพ้ใคร น็อกเอาท์ 22 ครั้ง แชมป์โลกชาวญี่ปุ่น จะชกล้มแชมป์กับมาลอน ทาปาเลส เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 2 สถาบัน WBA IBF 122 ปอนด์ สถิติการชก ชนะ 37 แพ้ 3 น็อกเอาท์ 19 โดยตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการซ้อม ซึ่งเกมการชกจะมีขึ้นในวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เรามาดูกันว่าใครจะได้ครองเข็มขัดทั้ง 4 สถาบันในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์